นะคะเมื่อกี้ได้เช็คกระแสถนนของทำเลที่นี่เรียบร้อยแล้วเนาะกระแสถนนที่นี่ค่อนข้างจะมีปัญหาเนื่องจากว่าโดนสะพานลอยกั้นกระแสไว้นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะกระแสที่คาดว่าจะดีต่อที่นี่น่าจะเป็นกระแสลมมากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปเช็คกระแสลมกันนะคะ หมอสวัสดีค่ะพอดีเมื่อกี้วัดกระแสพลังงานให้คุณหมอแล้วนะคะกระแสที่นี่ที่เด่นที่สุดคือกระแสลมนะคะเพราะว่ากระแสถนนอาจจะมีปัญหาก็มีการปรับแก้นิดหน่อยตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูชั้นสี่กันนะคะไปค่ะ
ก็เดี๋ยวปรับปรุงนะคะ ก็คิดว่าอะไรดีๆก็จะเข้ามาหลังจากนี้เยอะเลยค่ะ ต้องขอบคุณแม่หมอแองจี้มากเลยค่ะ
ก็คุณหมอน่ารักแล้วก็ใจดีมากนะคะใครสนใจจะมาทำสวยปรับโหงวเฮ้งนะคะก็สามารถมาหาคุณหมอได้ที่
Dr Mo Clinic นะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่หมอเหมือนกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ